นะคะ เด่นของเด่น3ตัวที่ยังไม่ได้ออกคือ509 3ตัวนะคะของปฏิทินคำชะโนดด้วยค่ะ509และ549ด้วยค่ะ นะคะ509และ549ด้วยค่ะพี่จ๋า นะคะเดี๋ยวคำชะโนดจะไป พี่เตรียมแคปนะพี่จ๋านะพี่เตรียมแคปด้วยค่ะเดี๋ยวอาจารย์เคจะไปสูตรของตัวเองนะที่5หางที่ดังกระชอนนะคะเดี๋ยววันนี้จะตัดให้บางคนเดี๋ยววันนี้จะฝากให้ค่ะพี่จ๋านะคะบางคนบอกอยากได้เลขเด่นก็คือเลข เด่นก็คือเลขเดินเร็วออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายนะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจัดให้นะคะแต่จะไปแบบช้าๆเพราะว่าบางคนบางท่านเขาไม่ชอบซื้อ2ตัวท้าย3ตัวท้าย lottery เขาชอบแค่เลขตัวเดียวๆว่ามีเด่นอะไรบางคนเขาซื้อแค่นี้จริงๆแต่อาจารย์เคจะบอกใครพึงชอบแบบไหนนะคะเรามีสูตรให้ด้วยนะ3ตัวหมุน4ครั้งหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยรางวัลใหญ่มี3ตัวให้ค่ะเลข3ตัวท้าย lottery นะคะรางวัลใหญ่ มีให้ค่ะนะทันนะพี่ทันนะจ๊ะตอนนี้รบกวนพี่ๆ capture ตรงนี้ไว้ก่อนค่ะของคำชะโนดอาจารย์เคจะเปลี่ยนแล้วนะ คะอาจารย์เคจะเปลี่ยนของคำชะโนดแล้วนะคะปฏิทินคำชะโนดเนี่ยเข้ามาสองงวดติดแล้วค่ะพี่จ๋าและที่สำคัญเลยนะพี่จ๋า ใครที่ยังไม่มีไลน์เดี๋ยวอาจารย์ชัดขึ้นงามหลายเติบ <laughs> สวยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะตัวต่อไปค่ะ917ระวังกระดกเป็น617นะคะ ระวังกระดกเป็น617นะคะ917ระวังกระดกเป็น617นะคะ นะคะตัวต่อไปเดี๋ยวตัวต่อไปก่อนนะคะ
อ๋ออาจารย์พูดสามตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ432 432แฟนเพจว่า 5,000 สิพอป่ะนี่
อาจารย์เพิ่งให้วันนี้วันแรกใช่ไหมสามตัวเนี่ย
3ตัวเพิ่งให้วันนี้วันแรกค่ะอาจารย์ต้องพิมพ์อย่างเดียวค่ะ
ขอตัวแรกอีกทีได้ไหม
ได้
ไล่แต่ตัวแรก
ฮะ917
อ่ะ เฮ้ย โอเค
917เดี๋ยวให้อาจารย์ชัดพิมพ์ให้นะคะพี่จ๋าแป๊บนึงนะ
โอเคต่อ
917ระวังกระดกเป็น617อาจารย์ชัดวงเล็บให้หนูหน่อยค่ะ ระวังกระดกเป็น 617อ่ะและก็นะคะ432นะคะอ๋อมีแฟนเพจถาม
ได้ครับ ได้ครับ
บอกว่า432ค่ะตัวที่2นะคะแฟนเพจถามอาจารย์เคว่า พิมพ์ข้อความถามมาว่า คุณแม่แต่งงานบอกคะนี่นะคะน่าจะเป็น ลูกสาวอาจารย์เคเนี่ยในเพจนะคะหมายถึงว่าน่านับถือเรียกอาจารย์เคว่าคุณแม่น่าจะเป็นลูกสาวนะคะแล้วก็ นะน้องเขาก็เซลมา โอ้ย คราวนี้เองชุดหน้านางไม่กล้าเอาออกมาแล้วอาจารย์ชัดบอกกลัวเหมือนการ์ดงานแต่งไงนะคะจริงๆอาจารย์แค่จะพิมพ์อีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยนะพิมพ์ให้2เวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้เวอร์ชันนี้นะคะที่ใกล้เคียงกับสวัสดีปีใหม่นิดนึงพอดีว่าความรักมันเข้าตาที่รักนะคะอ่ะ1052และ17เป็นเลขร้อยค่ะ17เป็นเลขร้อยค่ะพี่จ๋านะคะ17เป็นเลขร้อยนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดขึ้นให้นะคะต่อไปจะเป็นข้าวกอไข่กอไก่เลข1ขอไข่กอไก่เลข1เท่ากับจำนวนที่อยากได้ค่ะนะอ่ะฉลองเปิด ฉลองเปิดโกดังใหม่ยังไม่ทันได้ย้ายเพจฉลองไว้ก่อน <laughs> ฉลองไว้ก่อน
อาจารย์ เมื่อกี้อาจารย์พูดเลข5หางไปแล้ว
5หางพูดแล้วค่ะอาจารย์ชัดขึ้นได้เลยค่ะนะขอไข่กอไก่เลข1เข้ากล้องค่ะ เท่ากับจำนวนที่อยากได้ได้เลยค่ะ ห่อละ20ไม่ขาย15บาทไม่ขาย12บาทไม่ขายวันนี้ขาย9บาทค่ะนะคะเอาสนุกนะเอามัน <laughs> อาจารย์เคสำหรับอาจารย์เคเนี่ยกำไรบาท2บาท3บาทเนี่ยถือว่า ได้กำไรแล้ว <laughs> พอค่าแหวนแล้วบอก พอค่าแหวนแล้วบอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอามันเอามันเอามันนะเอาสนุกนะคะแฟนเพจก็จะได้รับสินค้าในราคาพิเศษด้วยและจะได้เลขธูปเลขสูตรของงวดหน้าด้วยด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนะคะ เป็นคนที่แบบ ธรรมดาหนูสวยและรวยมากค่ะพี่จ๋านะคะคนสวยและรวยทำอะไรมักไม่น่าเกลียดนะคะ <laughs> ต่อไปค่ะ5หางเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดขึ้นให้เดี๋ยวเราจะทำเป็นเลขให้พี่นะคะ5157นะคะ1052อาจารย์ชัดไว้ตรงนี้ได้ไหมคะตรงหน้าผากหนูเลยได้ไหมคะตรงกลางค่ะ แล้วก็ตัดเลขอาจารย์ตัดเป็นเลขร้อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ถ้ากระดาษมีร้อย
อ่ะงั้นเราตัดเลขร้อยกันก่อนเนาะ เลขเปอร์เซ็นต์อาจารย์บอกพี่ๆทุกคนว่าอาจารย์เคเนี่ย นะคะ อาจารย์เคเนี่ยโอ้โหหนูขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะขนาดหนูไม่มีของตัวอย่างให้พี่ๆดูนะเนี่ยนะ นี่มีแต่ของจากโรงงานที่น้องเขานะคะ ให้ความกรุณาถ่ายรูปมาให้นะคะนะก็
ทุกคนเชื่อใจ
คิดว่าน่าจะหมด <laughs> หรือไง
ทุกคนเชื่อใจ
เท่ากับ2เท่ากับ10พี่สำเนียงพิมพ์ใหม่จ้ะขอไข่กอไก่เลข1เท่ากับ10ค่ะพี่จ๋าพี่พิมพ์ผิดค่ะพี่พิมพ์อัศเจรีเท่ากับ อัศเจรี0เดี๋ยวระบบไม่ดูดนะคะพี่จ๋านะพิมพ์ใหม่นะคะอ่ะ5157 1052นะคะและ17เป็นเลขร้อยของงวดนี้นะคะเป็นเลขร้อยของงวดนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนะคะ แล้วเลขเปอร์เซ็นต์มีอาจารย์แค่บอกพี่ๆว่าอาจารย์แค่ซื้อ12หางแต่ซื้อ ไล่ลงมา บางงวดอาจารย์แค่บอกได้เต็มๆบางงวดอาจารย์แค่บอกได้กะปิกะหอมกระเทียมปลาร้าใช่ไหมพี่จ๋านะคะ นะเดี๋ยวอาจารย์เคจะนะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะ
ต่อไป 70อาจารย์พูด70มาเลยเดี๋ยวพิมพ์ให้
ให้พี่ๆดู ต่อไปเลข70นะ อาจารย์ให้หนูพูดเลข70เลยใช่ไหมคะได้เลยใช่ไหมคะ
พูดเลย พูดได้เลย
เลข70นะคะ ก็จะมี20 20มี30ค่ะ นะคะมี70
โอ้ยจะไปศูนย์ทั้งนั้นเลย
0มาแรง0ก็1ไงอาจารย์เพราะเด่น0ก็1อ่ะนะคะต่อไปค่ะเลข50จะมี35นะคะ11 50อาจารย์ชัด
35เอาใหม่
35 11 50และ37นะคะนี่เป็นเลขแบบเปอร์เซ็นต์แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้โอกาสความน่าจะเป็นเดี๋ยวให้พี่ๆดูก่อนนะคะเพื่อให้พี่ๆเนี่ย
35 11 50 17
จะเพื่อให้พี่ๆได้เข้าใจง่ายเนาะเพื่อให้พี่ๆได้เข้าใจง่าย
ค่ะ263สุดปังอ่ะ
263สุดปัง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 
ตัดไปที่อาจารย์
พี่จ๋าพิมพ์ให้หน่อยจ้ะ263สุดปัง263สุดปังเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะขึ้น5หางให้ พร้อมกับเลข 100% 80% 70% และ 50% ค่ะนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ เฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะพี่จ๋านะจะมี51 57 10 52และเลข 100% คือ17เลข 100% คือ17ค่ะนะคะแล้วเลข 70% จะเป็น20 30และ70นะ20 30และ70ต่อไปค่ะเลข 50% จะเป็น35 11 50และ37เดี๋ยวพี่ๆเตรียมแคปหน้าจอตรงนี้นะคะแหวนหัวเสือได้จะแป๊บนึงนะ นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ชัดกับอาจารย์เคเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดขึ้นให้นะคะแป๊บเดียวค่ะนะคะอาจารย์เคมีธูปท้าวเวสไหมคะนะคะอาจารย์เค เดี๋ยวอาจารย์เคจะจัดสร้างให้นะคะจะทำพิธีให้นะแต่ครั้งนี้อาจารย์เคมีธูปแต่พญานาคเพราะอาจารย์เคจุดธูปปู่มาตลอดในระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาแล้วเลขธูปปู่เข้าตลอดนะคะอันนี้เลขร้อยเราดูง่ายๆว่า8หางจะมีอะไรบ้าง8หางจะมีเลขร้อยเลข80และเลข70เป็น8หางค่ะนะคะ8หางนะ 8หางจะมีถ้าพี่ๆพูดง่ายๆว่าขายให้เราตัด8หางให้ถ้าตัด5หางจะเป็นเลข100และเลข80จะเป็น5หาง นะคะ ถ้าเลข8หางจะเป็นเลข100เลข80และเลข70อันนี้จะเป็นเลข8หางนะคะ12หางจะรวมเลข50ค่ะนะคะนะให้พี่ๆแคปไว้ก่อนนะคะให้พี่ๆแคปไว้ก่อน อันนี้คือเราเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ให้พี่ๆนะคะมีคนถามว่าทำไมไม่ฟันเลขเดียวเลยฟันเลขเดียวไม่ได้ค่ะพี่จ๋าโดยปกติแล้วเราฟันเลขเดียวไม่ได้
ว่าฟันก็คือเราฟันเลข17ให้ถูกไหม
ใช่แต่ว่า
เหมือนแบบ
การลงทุน
เลขมั่นใจอะเนาะอาจารย์
เลขมั่นใจคือเลข17แต่ว่าหมายถึงว่า
เลขมั่นใจคือ17
โอกาสความน่าจะเป็นสูงสุดคือ17แต่ว่าเราอยากให้พี่ๆซื้ออย่างอื่นทิ้งไว้ lottery คนละใบครึ่งใบเอ๊ะใบละบาท5 บาท10 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่เอาไว้ กันพลาดกันเสียใจนะคะการซื้อ lottery นะคะก็เหมือน โอกาสความน่าจะเป็นนะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา